สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะ ในการทบทวนนะคะวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะกับคุณครูสุจิตรานะคะโดยทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบนะคะในวันนี้นะคะ ตัวชี้วัดนะคะข้อที่หนึ่งการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะในตัวชี้วัดที่คอ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อสี่นะคะ สาระการเรียนรู้นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก นะคะเรามาเริ่มเรียนการบวกก่อนนะคะให้นักเรียนนำแบบสมุดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะที่เราทำต่อจากวันจันทร์และวันอังคารที่แล้วนะคะให้นักเรียนขีดเส้นหน้าแล้วก็เขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะขีดเส้นหน้าแล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็มาเขียนแบบฝึกหัดนะคะบรรทัดที่สองก็ให้เขียนว่าให้นักเรียนเติมคำตอบ ทีนี้คุณครูจะทำความเข้าใจกับนักเรียนก่อนว่าคุณครูนั้นของคุณครูจะแบ่งเป็นสี่ช่องเพื่อให้อยู่ในหน้าสไลด์เดียวกันนักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะแต่เวลานักเรียนทำนะคะให้นักเรียนแบ่งเป็นสองด้านก็ได้นะคะด้านซ้ายมือเป็นเลขคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสามสมมุตินะคะอ่า ทางฝั่งขวา ขวามือของนักเรียนก็เป็นเลขคู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองแค่นี้นะคะนะให้แบ่งเป็นสองด้านนะคะนะไม่แบ่งเป็นสี่เหมือนคุณครูที่จะขึ้นในภาพหน้าจอให้ลูกนะที่คุณครูต้องแบ่งสี่ เพื่อที่จะให้นักเรียนอยู่ให้ให้คำอ่าให้แบบฝึกหัดอยู่ในหน้าเดียวกันเพื่อที่นักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้นไม่ต้องเปิดหน้าเปิดหลังไม่ต้องสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะคะอ่าเมื่อนักเรียนเตรียมสมุดดินสอเรียบร้อยแล้วเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการ หาคำตอบผลบวกที่ไม่เกินสิบ นะเลขหนึ่งหลักกับเลขหนึ่งหลักนะคะโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นักเรียนเขียนตามคุณครูแล้วเท่ากับแล้วก็เติมคำตอบได้เลยนะคะอ่า ดังนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูลบหน้าคุณครูออกก่อนนะคะอ่านะคะข้อหนึ่ง เมื่อนักเรียนเขียนแบบฝึกหัดในบรรทัดแรกเสร็จแล้วบรรทัดที่สองให้เขียน ให้นักเรียนเติมคำตอบเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนข้อหนึ่งโดยอยู่นอกเส้น แล้วก็เว้นไม่ต้องคิดเส้นเกินนะคะเว้นนิดนึงเห็นไหมคะคุณครูเว้นอยู่นะสองบวกสี่เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ลูกใส่คำตอบไปเลย ด้านซ้ายมือข้อที่หนึ่งข้อที่สองด้านขวามือนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ เท่าไหร่นักเรียนใส่ไปเลย พอข้อที่สามก็มาอยู่ทางซ้ายมือ นะคะ ต่อท้ายจากข้อที่หนึ่ง นะคะเข้าใจนะคะ อ่าลงมือทำเลยนะคะ วันนี้มีอ่าในคาบนี้มีเท่านี้นะคะยี่สิบสี่ข้อด้วยกันนะคะยี่สิบสี่ข้อด้วยกันนะคะอ่า ให้นักเรียนหาผลบวกเองนะคะหาผลบวก นะคะวันนี้ให้นักเรียนหาผลบวกจำนวนหนึ่งหลัก กับหนึ่งหลักแล้วไม่เกินอะไรคะได้ผลบวกไม่เกิน สิบนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะอาทิตย์หน้าจะเป็นการลบแล้วก็การบวกเพิ่มเลขสองหลักหรือว่าเลขหนึ่งหลักกับสองหลักแต่ผลบวกออกมาไม่เกินยี่สิบ นะคะแต่วันนี้เอาแบบง่ายไปก่อนนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อความคล่องในการคิดเลขให้นักเรียนตั้งใจทำและเวลาทำนะคะนักเรียนคิดเลขเองนะคะครูบอกแล้วใช่ไหมวิธีการคิดเลขใช่ไหมคะให้เอาตัวไหนตัวมากไว้ในใจและเอาตัวน้อยขึ้นมาใช่ไหมคะนับต่อจากตัวมากอย่างเช่น เจ็ดบวกหนึ่งเอาเจ็ดไว้ในใจขึ้นมาหนึ่ง นับต่อเจ็ดแล้ว แปดอ่าอย่างนี้นะคะมันจะได้เร็วกว่า นะคะ มันจะได้เร็วนี่คือการอะไรคะทบทวนเรื่องการบวก นะคะทบทวนเรื่อง ผลบวกการหาผลบวกเติมคำตอบ นะคะโดยจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักผลบวกไม่เกินสิบ นะคะ อ่า นะคะวันนี้นะคะทบทวนแค่นี้เองเนาะนะ อ่านะคะนักเรียนเข้าใจเนาะแล้วก็ทำได้นะคะ อันนี้คืออ่าแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะให้ลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะสรุปนะคะของวันนี้ก็คือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปมารวมกันเรียกว่าการบวก จำนวนที่ได้จากการรวมสองจำนวนขึ้นไปเราเรียกว่าผลบวก การบวก นะคะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์เครื่องหมายนี่คือเครื่องหมายบวกนะคะในวงเล็บเป็นเครื่องหมายแทนการมารวมกันแค่นี้เองนะคะวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนะเรามาเจอกันใหม่นะคะในคาบหน้า นะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวคุณครูค่อยมาเฉลยในวัน จันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สิบสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ